สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ตัดผักโขมทำกับข้าว ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่ก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบไปลวกจิ้มน้ำพริกได้หมด เนี่ยสรรพคุณก็ดีช่วยบำรุงกำลังทำให้มีสุขภาพแข็งแรงผักโขมมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเลย จึงทำให้มีการชะลอวัย แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพวกเรามันต้องกิน ช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจน เพื่อความยืดหยุ่นให้ผิวหนังด้วย ชะลอการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีบำรุงและรักษาสุขภาพสายตาป้องกันความเสื่อมของดวงตาด้วยโอ้ยมีตั้งทั้งหมด41ข้อนะไปหาดูในเว็บเน็ตไทยเด้อเยอะที่สำคัญมีวิตามินซีสูงตัดปักชำก็ได้พวกเนี้ยหล่นตรงไหนก็งอกเมล็ดพันธุ์เขาเนี่ยผักโขมเนี่ยเวลาแก่ๆร่วงตรงไหนก็งอกอันนี้เราเอามาตัดเอาแต่ใบไปผัดน้ำมันหอยกินดีมีประโยชน์ปลูกกินเองนี่แหละดีดีมันทำให้ปลอดภัยปลอดสารพิษปลูกง่ายขึ้นง่ายจะตายขยายได้ไม่รู้จบดอกร่วงตัวไหนก็เกิดเราก็จะมีกินตลอดจะร้องเพลงอะไรดีเอาเพลงชีวิตเกิดมาชะตาลำเค็ญเกิดมาเหมือนมีบาปเวรตามพลานพาผจญร้องผิดร้องถูกกล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวงฉันลมเสียงเพลงไปบนโลกกลอน เพลง เอ้ยจงแทรกซ้อน สู่พลึกห้องดงดอน กล่อมสิงคอน ทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆา สู่ฟ้า อำไพ อะไรต่อ ทำไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ ใครอยากช่องโตเร็วก็ทำคลิปออกมาดีๆตัดต่อดีๆมีเงินก็อัดโฆษณาเข้า โลกมายา <laughs> โซเชียล บางช่องนะอู้ตัดต่อดีๆอะไรแบบนี้ ทำไมโตช้าแท้ ที่ YouTube นี่ก็เหลือเกินนะ เอะอะอะไรก็ให้เราโปรโมทช่องโปรโมทช่อง อย่างว่านะแพลตฟอร์มเขาก็ต้องหาเงิน แบบนี้แหละ มันเป็นธรรมดา แพลตฟอร์มของไลน์ก็เริ่มแล้ว เริ่มนู่นนี่นี่นั่นแหละ นานๆไป จะมาคิดเงินพวกเราหมด คนไหนไม่จ่ายเงิน ก็ ไม่ค่อยจะดันช่องให้โตเท่าไหร่ เพราะนั้นทำช่องเจาะกลุ่มมันดีตรงนี้แหละ อัดคลิปทิ้ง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 ไว้ ย้อนกลับไปดูอ้าเฮ้ยใครมากดติดตามแต่มีข้อแม้นะช่องต้อง ลงคลิปแบบ รัวๆเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะ อย่างที่บอกอะ อย่างช่องบางช่องของเรานิ่งๆไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีใครมากดติดตาม หลายคนทำช่องแบบไม่ซีเรียส ใครจะมาติดตามหรือไม่ติดตามก็ไม่สนใจ เขามีความสุขของเขาในการ ปลูกผัก ทำไปทำมาอ้าวคนติดตามเยอะแยะเลย ไม่ต้องไปโปรโมทช่องอีกต่างหาก อ่ะว่าง พวกเราเนี่ยเวลาทำปลูกผักเนี่ย เราอ่ะมีคลิปลงทุกวันเลยจริงๆนะ คือมีคลิปให้ลงทุกวันจริงๆ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนั่นลงไป วิธีทำต่างๆนู่นนี่นี่นั่น เอาลงเข้าไป พืชผักทุกอย่างในสวนมีอะไรก็ลงไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียส เราปลูกอันนู้นได้เราปลูกอันนี้ได้ปลูกอันนี้ดี เรามีวิธีการดูแลแชร์กันเข้าไป นะ แชร์เลย มันทำให้ คนรักการปลูกใหม่ๆเขาก็ได้ความรู้ไปด้วย วิธีการต้นโน้นต้นนี้สามารถปักชำได้ พืชชนิดนี้ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ก็ได้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ใช่ไหม บางหลายคนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกก็ไม่รู้ ก็เอามาแชร์กัน พอเขาทำตามได้ผลเขาก็แชร์ต่อเลยทีนี้ มันก็ทำให้พวกเราได้ความรู้ ไปอย่างแบบ ต่อเนื่องแล้วก็ได้ความรู้ไม่รู้จบเนี่ยพวกกิ่งไม่ได้ปักชำได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย อันนี้ปักชำได้ ทิ่มลงไปกดข้อให้จมปักชำได้เลยเนี่ยเด็ดใบไปกินเนี่ยเด็ดใบ เอาใบไปกิน เด็ดนี่ออกตัดออก เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ ปักทิ่มลงดินไปเลยปักติดเลย ติดง่ายด้วยนะ แต่ให้เขาโตจากเมล็ดจะดีกว่านะ เนี่ย เพราะจากเมล็ดเนี่ยดีกว่า จะงาม ปลูกง่ายโดยผักโขมเนี่ย บางช่องก็ขี้เกียจจะลงเหมือนกัน ทำหลายๆช่องมันก็ ถ้าไม่มีเวลา คือ จะกี่ช่องก็ได้แต่ต้องมีเวลาบริหารนะ เข้าใจใช่ไหม คือ ถ้าบริหาร ไม่มีเวลาบริหาร ช่องมันก็จะไม่โตหรอก เว้นแต่ว่า ไปอัด โฆษณา จากทีมงานโปรโมทช่อง แล้วขอพ่วงไปด้วยเลย <laughs> แถมช่องนู้นหน่อยดิ นะอัดโฆษณาแล้วเสียเงินแถมช่องนู้นช่องนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ซีเรียส ก็ลงไปเงี้ย ทำไปเรื่อยๆ รอเศรษฐกิจดีๆก่อน มันก็จะได้ แต่เราเริ่มสังเกตว่า YouTube เรื่องมาก <laughs> พวกแพลตฟอร์มต่างๆนี่มัน เรื่องมาก แก้ไขปรับปรุงนู่นนี่นี่นั่น อยู่ตลอดเวลาเลย ทำไป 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 เหนื่อยก็พัก ทำไปจนกว่าจะหมดลมหายใจนะ ไม่ใช่หมดลมหายใจหมดแรง หมดแรงก็พอเลิก พวกเรามีวันเกษียณ สายตาเริ่มแย่ก็ไม่ต้องทำอะไรละ จดจดจ้องจ้องอยู่หน้าจอโทรศัพท์ ถ้าไม่หาอะไรมาบำรุงสายตา สายตาก็จะมีอาการเสื่อม เสื่อมถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุขภาพมาอันดับหนึ่งนะจ๊ะทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของเราก่อนเป็นอันดับแรกเลย ต้องให้ร่างกายแข็งแรงก่อน เพราะว่าถ้าร่างกายแข็งแรง เราก็จะไม่เดือดร้อนใคร เราก็สามารถดำเนินชีวิตของเราไปได้ อย่างปกติสุข นี่ เอาสุขภาพไว้ก่อนเด้อ ดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อที่จะได้มีแรงหาเงินด้วย ไม่หาไม่ได้นะพวกเรา ต้องกินต้องใช้ อย่างต่อเนื่องด้วย ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเงาเขากรอบพ่อพ่อพี่รม เด็กๆได้ยินไหมเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน เกิดไม่ทัน บางทีนึกเพลงไม่ออกนะว่าอยากจะร้องเพลง เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำ ถูกประนามยามหมิ่น ว่าศักดิ์ศรีเพียงกา ซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวายทวิน หวังจะบินเทียมหงทอง ลาก่อนดอกฟ้า แล้วร้องไงต่อ ต้องมีเนื้อนะ ถ้ามีเนื้อน่าจะ ร้องเพลงแบบได้คล่องหน่อย ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน พี่ทนมนมองครองเศร้า รักเราต้องจากกัน พี่ปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีด กรีดจาบันถ้าพวกเราร้องเพลงแบบจริงๆจังมันจะร้องเพราะมากนะ ถ้าแบบร้องแบบจริงๆจังๆอ่ะ จะร้องเพราะเพราะ นางรอง ลังรินไหลนองท้องนา ลังอุทกตกมา ตามเนินผางาม สะพรั่ง จาก ทานไหล หลัง สาวน้อยรอยช่าง งามเหมือนดัง เงือกน้ำ นางลง สะสงลงในสายชน แหวกกระแส ว่ายวน ระเริงสายชน เย็นช่ำ จอใจฟังจำ พี่หลงครวญครำ เอ่ยน้ำคำพร่ำรักจาก ถูกไหม น้ำตกนางรองอาจเป็นสองรองเขาอื่น แต่เจ้า งามชื่น จะไม่เป็นสองรองใคร เจ้าชื่อนางรอง แต่น้องจะรู้บ้างไหม นางเอกประจำใจ ที่มั่นหมายไว้แต่น้องนางเดียว นางรอง <laughs> ตกมาตายอีกแล้วไปละ งานเยอะฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยจ้าทุกๆคน แค่นี้นะ